พี่น้องน้ำเดือดแล้วครับบัดนี้เอาปลาทูลงบัดเฮา
ปลาทูนึ่ง
ทูนึ่งนะครับพี่น้องเด้อต้มส้มปลาทูนึ่งครับ
ทูนึ่งสามเข่ง
เฮ็ดแบบสบายสบายง่ายๆหอมห่วยๆคือเก่าใส่ได้หลายใบกะเพรา
ใส่เบิดนี่
ตำคือเก่าครับผมคำว่าตำบ่แล้วครับ มันต้องมีตำครับผมตำแตงตำมื้อนี้ตำแตงห้ามื้อก็ตำทั่วตำหุ่งไปละ มาครับมาบัดนี้แล้วกินน้ำกันครับผม ผักอ้างข้างหญ้าเข้าก็หลายอย่างหลายแนวครับโอ้ยมีหอยผักกันจองสวัสดีครับพี่น้องช่างเดช ชาแนลมาอีกแล้วครับผม มื้อนี้ข้าวเที่ยงเฮาสิได้หยังกินติดตามเบิ่งเลยครับเห็นแบบๆสิแม่นต้มปลาทูแล้วครับพี่น้องกับตำแจ่ว มีเสริมเนี่ยตำบักแตงหน่อยนึงแล้วมั้งครับผมบ่เฮ็ดหยังหลายมื้อนี้ครับ ติดตามกันเบิ่งเลยครับผมไป มื้อนี้ ใส่เครื่องลงไปครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิต้มปลาทูครับ
ปลาทูหนึ่ง
ต้มส้มปลาทูนึ่งว่าซั่น เห็นแนวแปลกๆกิน
บ่แปลกแปลกอยู่อ่ะ
แปลกอยู่บ่ บ่แปลกหรอก
เหลือใจ
ต้มอยู่ประจำอยู่
นี่อยู่เนาะ
อ่ะติดตามมาเลยครับผม พี่น้องน้ำเดือดแล้วครับบัดนี้เอาปลาทูลงบัดเฮา
ปลาทูนึ่ง
ทูนึ่งนะครับพี่น้องเด้อต้มส้มปลาทูนึ่งครับ
ทูนึ่งสามเข่ง
เฮ็ดแบบสบายสบายง่ายๆหอมห่วยๆคือเก่าปลาทูตัวใหญ่แท้ทูแม่กลองบ่นี่
ปลาทู
ทูสมุทรสาครบ่เนาะ
สมุทรสาครสมุทรสาครบ่แม่จักแม่กลองแม่กลองมันสงครามเนาะ
เออสมุทรสงครามแม่อันแม่กลองแม่นบ่วะ
แม่กลองสมุทรสงคราม
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
แม่กลองแม่นสมุทรสาครบ่ยาย
สมุทรสาครบ่แม่น
โอ้แม่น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 สมุทรสงครามเฮาเห็นกวางอยู่อัน
เออเออ
นั่นอยู่
นั่นน่ะ
โอ้เถียงกันเรื่องกลองพี่น้องนะปาโจได้สองถ้วยบักใหญ่เลยตัวนี้ นี่ ต้องน้ำ
เนี่ยที่เด็ด
เดี๋ยวเขาเทเบิดเออแจ๋วไป นี่พี่น้องที่เด็ด ตำเกี๊ยวใส่น้ำพี่น้องเคยเห็นบ่ สูตรตัวนี้ สูตรนี้มีหม่องเดียว
สูตรประเทศลาว
สูตรประเทศลาวเราว่า เราบ่ได้อยู่ลาวแล้ว เราอยู่สะหวันนะเขต <laughs> แม่นอยู่บ่
อ้าวสะหวันนะเขตก็ลาวจ้ะ
<laughs> ว่า จักกันเนาะ
เวียงจันทน์สะหวันนะเขต
อยู่บ้านหยังก่อน
ลาว
ชื่อบ้าน
บ้านหินตั้ง
โอ้บ้านหินตั้ง
เมืองท่าปางทอง
โอ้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 
แขวงสะหวันนะเขต
บ้านหินตั้งก็เคยไปแล้ว
อ้าว มันสิผงเลย
บ้านหินตั้ง ปลาแดกลงไป
ถึงน้ำแล้วมันก็ตำลง
โอ้ยสูตรเด็ดพี่น้องเลย คำบ่าวตันคำเขาใหญ่ต่ำคำเดียวบวย เที่ยงตับ ตำแตงเสริมน้ำพี่น้อง ตำหมึกแตงหน่วยหนึ่ง พอได้ ตำน้ำแซ่บๆกับต้มปลา ต้มปลาทู ปรุง ตำหมึกแตงเฮาบาด
พริกขั่วเลย
พริกยั่วใส่พริกแก้วโอ้คือสิหอมอยู่ดอก ส่วนทั้งคนเติมน้ำปลา
ไปเติมบักขามมาเติมน้ำให้มันแห้งไปจำบ่เป็น
เอาเนี่ยชิม
เออว่ะ เติมปลาแดกนิดนึง
ชิมชิมชิมพี่น้องชิม ตำแตง
ใส่ปลาแดกนิดนึง
พอแล้ว
พอแล้ว งั้นน้ำมัน
แซ่บแล้ว คือด้วยแล้วไป ตักออกไปเลย ตำคือเก่าครับผมคำว่าตำบ่แล้วครับ มันต้องมีตำครับผมตำแตงตำเมื่อนี้ตำแตงข้าในมือก็ตำทั่วตำหุ่งไปละ มาครับมาบ้านนี้แล้ว กินน้ำกันครับผม ผักอ้างข้างหญ้าเข้าก็หลายอย่างหลายแนวครับโอ้ยมีหอยผักกันจอง ครับผม มา
ข้านเนี่ยว่าล่างสิกิน
ฮะหลังจากตำแก้วตำพริกเรามาเบิ่งทั้งพี่น้องบ้านนี้
นี่หักจ้อย
โอ้เฮ็ดหยังน้อน้อ
สากแต่ไม่เก็บทีเดียวเห็ดงา
เฮ็ดงาผักกะถินก็เจ้าฮักจ้อยบ้านนี่
มันเขาสิหายก่อน
โอ้ย
เออพี่น้อง
เก็บผักกะถินมากินกับตำแก้วพี่น้อง
เบิ่งลุงน้องข่อยบ้างสิหายก่อน ที่ว่าสากแต่มาเก็บทีเดียวก็เห็ดงาหัก
เอา รอกินน้ำกันครับผม เรียบร้อยแล้วครับมาพี่น้องไปดิ ทำผ่านโอ้คนตำอย่างนี้เนาะบัดเนาะ
ไปลองไหม
ตำแกงพี่น้อง มันต้องเอาว่าตำแกงอ่ะ
มีแกหรอก มันคือรถไหนนะ
ไปลอง
ข้าวเห็ด ไม่ใช่นะใช่แบบกระเทศ ใช่แบบกระเทศใช่แบบขามหาแบบหน้าบ่เห็น ต้นมาสมละ
ผักกันจอง
ก็เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวไป
แซ่บแซ่บ เขาก็ติดมือว่ะ พอดีมือพอดีคือดินเขาติดมือ
มาด้วยกัน พักก็ลงพูดละมือ
ต้มปลาทูพี่น้อง แซ่บ เนื้อปาก
แค่เดียวเดี๋ยวเอาอุ่นไปก่อน คนจะกัน
ขยันมันเหนียว
ตำแตงสดเอาครับ
ดิปั้นเขากัน
เอาเข่าเลย
กินไปกันกัน เรือมันก้อนแล้วมันเป็นเงิน
แดดเปรี้ยงๆเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ปั้นผ่านเนาะแดดมือแดดดีๆ
มื้อเช้าคือยัง ฝนดินแย่ๆ สวยมาแดดเปรี้ยง
เป็นหมามือข้อ
มันอันนี้นะ อิหยังก็ใบกะเพรา
เฮ็ดเลิกไหม
ใบกะเพราพร้อม เอาสดน้ำ ใบกะเพราพร้อม มันก็เลยเข้ากัน มื้อนี้มันที่เท่าไหร่ฮะ เราจำวันที่บ่ได้เลย
25
ฮะ
25
เอาหนังมากินในตอนนั้นมาสดกินหมอยังอยู่เท่ระบึ้มเลย
น้ำมันสดจัด เป็นไง
เดี๋ยวเรามาสด
สู้วะ กันบ่สู้ไว้มื้อนี้
จำบักพริกแหละ
เอ้ยแล้วสู้อยู่
ก้อยก็โยโย่แล้ว กินปลาทูตัวนี้ ตัวนี้จงไปของผ่านท่าน
กินบ่เบิด
เออ ว่าพอดีละ น้ำมันอยู่ในหั่น จงไปของผ่าน
ลองมะเขือแล้วก็น้ำมะเขือหวาน
เหมือนกินกับจ้ำแจ่ว สุดยอดเลย ต้มปลา ตำแตงกะเกลี้ยงแล้วหั่น สุดยอดแล้ว มาแล้ว จ้ำน้ำตำแตงมันแซ่บเองว่ะ โอ้ รายการอยู่ เฮ็ดน้อยๆ เอาเจาะก็แซ่บไปเด้อ เป็นในจังสิสดได้บัดนี้ โอ้ย เฮาก็ได้ ไปพี่น้อง คลิปนี้น่าสิอิ่มหมดแล้วครับ มันเบิดแล้ว พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ คือเก่าล่ะ ส่วนสานิด เจ๊น้อย เจ๊น้อย พูดกินอยู่ แต่ว่าเบิดแล้ว เล่ม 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 สุดยอดเลยพี่น้อง ตำแกงต้มปลาทู เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ
สอยัง
พอได้ลงคลิปให้พี่น้องกับความเคลื่อนไหว ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่จักหน่อยก็ได้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ